แหน่เด้อพี่น้องคะเสียงดีรึบ่ดีจั่งใดชัดภาพชัดบ่จ้าพี่น้องภาพบ่ชัดจั่งใดก็บอกยายหลานแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะก็ทันชนกศรีมันนะคะเนาะก็ให้สติกเกอร์น่ารักๆมาเนาะค่ะพี่น้องคะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทันชนกก็สู้ๆค่ะยายสู้ๆนะคะว่าซั่นว่านะคะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสุผู้สุคนทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับยายหลานจอมจุ้นนะคะพี่น้องคะคุณน้องทันชนกนะคะก็บอกให้ถ้วยทองเด้อจ้าพี่น้องคะถ้วยทองนะคะ3ถ้วย4 3ถ้วยนะคะเนาะกับสติกเกอร์น่ารักน่ารักมากให้กำลังแรงใจยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่เด้อพี่น้องคะในค่ำคืนนี้เนาะเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องคะกินข้าวสู่ผู้สู่คนไปเนาะหมู่ผู้เลิกงานก็กินข้าวกินน้ำไป เนาะผู้เฮ็ดงานนะมาจากทางไกลนะคะพี่น้องคะสำหรับยายหลานก็บ่ได้ไปทางไกลทางไกลแล้วเนาะค่ะเนาะก็อยู่กับร้านเจ้าของนี่ล่ะจ้าพี่น้องคะโอ้ตะกะลาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะในสิลานำลูกนำหลานเนาะพี่น้องเอ้ยหลานน้อยถึง <laughs> สารพัดพี่น้องเอ้ย <coughs> อย่าถือสายายหลานเด้อพี่น้องเอ้ยยายหลาน เว้ากันละเว้าหลายก็บ่ได้พี่น้องมันสิไอเนาะค่ะเนาะ <coughs> ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องคะก็ ดูแลเด้อค่ะเด้อระวังระวังนะคะเนาะสภาพอากาศดินฟ้าอากาศตอนนี้ก็แปรปรวนพี่น้อง ระวังแน่ระวังทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ แล้ว <coughs> โรคภัยไข้เจ็บ มันแฮ่งแต่หลายพี่น้องเอ้ยสุผู้สุคน ยายหลานก็เป็นด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะเนาะถ้าโรคภัยไข้เจ็บมันแวะเข้ามาแล้วมันก็บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเด้ค่ะพี่น้องคะ ทุกคนทุกคนก็ กินยาลัดไว้เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดรู้สึกว่าสิปวดหัวมัวเก้าได้จักหน่อยนี่ก็กินยาลัดโลดค่ะพี่น้องคะก็ขอขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะหรือว่าสิจอบๆมองๆหมายปองอยู่คนอยู่ข้างๆก็ได้เด้อ อ้ายจิบน้ำนำพี่น้อง จิบน้ำเล็กน้ำน้อยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นน้ำต้มเนาะค่ะจะเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะน้ำขิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายหลานไปหาซื้ออยู่มื้อเช้าอยู่ตลาดอันอำเภอวาปีนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตลาดเขาเอิ้นหยังตลาดนัดติค่ะตลาดใหญ่เติบอยู่เดะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ สั่วสิได้ก็โอ้ แล่นอ้อมตลาดอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเห็นกะขิงอ่อนพอดี ยายหลานก็จัดซะเลย เอามาหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะ บ่ได้เอามาหลาย เอามาหน่อยหนึ่ง เอามาหลายบ่ได้ หาเที่ยมันบ่หมดมันสิเน่าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ซื้อมาเฉพาะพอได้กินล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ตั้ง 5 ล้านดวงตาที่เป็นกำลังแรงใจให้ยายหลานอยู่ตอนนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็สิไคๆแน่ล่ะค่ะ อ่านออกแล้ว เพราะว่ามีอันตัวใหญ่ๆเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้แต่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยายหลานตีตาเบิ่งแล้วก็ส่ำเก่าเนาะค่ะ ใส่แว่นตาแล้วก็ส่ำเก่า ก็ตัวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์เนาะค่ะเนาะ <coughs> จั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ยายหลาน ผู้ที่บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำก็หากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆล้าๆเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ได้ ก่อนสิจับโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ ก็อิ่มท้องซะก่อนล่ะค่ะเนาะ อาบน้ำอาบหนองเย็นสบายล่ะ กินข้าวกินน้ำอิ่มๆ ค่อยจับโทรศัพท์ก็ได้ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ได้ด้วยความเป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ ขึ้นรถลงเรือเนาะค่ะ ถ้าผู้ที่กำลังเดินกลับบ้านกลับช่อง หรือว่าคนกำลังขี่รถขี่เรือก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะเนาะ ซุมื้อนี้มันหัง โอ้ โรคหลายระบาดเนาะค่ะเนาะ จะว่าโรคอิหยังต่อโรคอิหยังแหน่พี่น้องเอ้ย จากที่เขาเอิ้นอิหยังล่ะ โควิดก็กลายมาเป็นไข้หวัดเนาะค่ะเนาะ ไข้หวัดธรรมดาก็บ่ได้ ก็ต้องเป็นไข้หวัดใหญ่พี่น้องเอ้ย ไข้หวัดใหญ่แล้วบัดนี้ก็เป็นไข้นู่นนั่นนี่กระจายออกไปทั่ว แพร่หลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง